มา 7-Eleven กันอีกแล้วนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาดูว่ามีเมนูอะไรใหม่ๆ อร่อยๆ กินอีกไหมคราวที่แล้วติดใจไงที่กินสปาเกตตี้ pink sauce ใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นสปาเกตตี้กุ้งเอบิโกะอะไรของ Coffee Bean by ดาวอะมันอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมาก เออใช่ใช่ ใช่ อร่อยมากมาก
วันนี้เลยจะมาดูว่ามีอะไรใหม่ๆ
เรามาดูอีก
ออกอีกไหม
ใช่
อ่า ไปดูกันค่ะ ที่แม่ดูมามันจะมี grilled cheese นะ เป็นชีสเรามา grill แต่มันยังหาไม่เจอเดี๋ยวจะไปถามน้องเขาว่ามีไหม แล้วก็ไดฟุกุ ไดฟุกุอ่า เป็นไอติมโอวัลตินอะ
เขาเขียนว่าใหม่นะคะ สินค้าใหม่
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ
ช็อกโกแลตลาวาน่ากินมาก
เออแม่ไปถามเขาแล้วตัวไดฟุกุโอวัลตินกับอ่า
เหรอ
grilled cheese เขาบอกว่ายังไม่เข้าแต่เขาลงเป็นสินค้าแนะนำในเว็บเฉยๆแต่ว่ายังไม่เข้า
ยังไม่เข้า
อ่าเขาจะเข้ามาไหน
ไม่รู้อ่ะมีรูปเชฟด้วยมีรูปเชฟข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือหมูหวาน
ข้าวหมูแดงกวางตุ้งฮ่องเต้
นะ
ทิกก้าซามาล่าซ่า
เฮ้ยนี่ข้าวคุโรบุตะไอ้กะเพราหมูคุโรบุตะเจ๊ไฝ
เจ๊ไฝ
เฮ้ยจริงเหรอ
ป้าบอกน่ากินมากจัดไป แต่หนูน่าจะกินไม่ได้เพราะมันเผ็ด มีพริก
ปลากินปลากินไม่เห็น
ข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือและหมูหวานนี่ป้าอยากกิน
ก็คืออันนี้ไงที่ปลาหาอยู่
เชฟเชฟโจ
ข้าวคลุกแกงเขียวหวานน่ากินนะเราเปลี่ยนชื่อคลิปอีกแล้วดีกว่า เพราะว่ามันหาของไปแล้วก็ไม่ได้สักที ตอนนี้เรามาเจอของเชฟนู่นเชฟนี่นะ เราเปลี่ยนชื่อเป็น
กินของจากเชฟดังในเซเว่น
กินของจากเชฟดัง เออ เชฟดัง
ไงนะตรงนี้
ฮะเปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ
เออใช่
แล้วที่ซื้อมาไอเนี่ยไม่เกี่ยวคุณแม่ไปคืนเลยมา
อัน
เอ้า
อันนี้แม่อยากกินลอก
อันนี้แม่อยากกิน เออแม่อยากกิน
อ๋อ
แม่อยากกินไม่เกี่ยว
ๆอันนี้นะคะเมื่อกี้มีเชฟอะไรนะไอ้อันนี้เป็น Coffee Bean by ดาวใช่
อ่ะอัน
อ่า
ไหม
นี้ก็ไม่เชฟดังนะอันเนี้ยไม่เกี่ยว
เก็บก็ อันนี้ไม่เกี่ยวแต่อยากกิน
แหมอะไรป้าอยากกิน
แต่ Coffee Bean by ดาวก็เป็นเป็น
มามามา
เป็นร้านดังอ่า
เป็นเชฟดัง
ถือว่าเป็นเชฟดังด้วยละกัน
มาอันนี้นะคะเป็นเจ๊ไฝ
กะเพรา
เจ๊เดี๋ยวเจ๊ไฝ่รู้จักไหม
รู้จักเจ๊ฝ่ายไหม
เมนูดังเขาคือ
อ่า
ข้าวกะเพราหมู
ไม่ใช่ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูไงที่มันแพงๆอ่ะ
ที่ปูแน่นๆน่ะ
แล้วทำไมเรียกว่าเจ๊ไฝอ่ะ
นี่
ที่เขาชอบใส่เนี่ย goggle ทำอาหารไม่เคยเห็นเหรอแว่นว่ายน้ำอ่ะ
อ๋อเคยเห็นในรายการตลกหกฉากเขาเอามา cover
เออใส่แว่นว่ายน้ำเออแบบนั้นแหละ
อ่ะแล้วอะไรอีก อันนี้นะคะจะเป็น
คือเขาชื่อไฝหรือเขามีไฝ
เขาชื่อไฟเขาเขาคงมีไฟแล้วชื่อไฟด้วย
เขามีชื่อเจ๊ฝ่ายเลย มีฝ่ายด้วย มีฝ่ายด้วย อันนี้ข้าวหมูแดงและกวางตุ้งฮ่องเต้
อันนี้จากเชฟเหลียงซิงไฮ
เชฟเหลียงชิงฮอย
คือใคร
เออ สไตล์ฮ่องกง น่าจะกินยากมันเป็นไก่ทิกก้ามาซาล่า
อันนี้คือเชฟดีเค
ข้าวหุงขมิ้นอ่ะ อันนี้มันน่าจะเป็นสไตล์สไตล์แขกๆแบบเออฮาลาลแบบ
อินเดีย ไม่เอาเนาะ
อาจจะกินยาก
อันนี้ ใครเคยกินมาคอมเมนต์แล้วกัน
คอมเมนต์บอก
ว่า
อ่ะ
แม่หน่อย
อร่อยไหม
ลองไปชิม
ละกัน แม่แม่จะไม่ถนัดแล้วมีอีกไหมอันเนี้ยเป็นข้าวพะแนงสันคอเนื้อออสเตรเลีย เคยกินไหมแม่ว่าป้ามันเคยกินเป็นของร้านรสนิยมไง
ลองดู
อ่าลองดูนะร้านรสนิยมก็เป็นร้านดังนะคะนี่พะแนงอกไก่นี่มันไม่ได้มีเป็นเชฟ
หมดแล้วข้างล่างนี้ไม่มีแล้ว
อันนั้นหมดแล้วเหรอ แค่นี้ก็
แค่นี้ก็กินได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคุณแม่
ก็กิน ไม่รู้จะหมดยังไงแล้วนี้อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมแค่อยากกินน้องพิมพ์ชอบชอบกินพวกดังโง่อะไรอย่างงี้อ่ะโอ
ทำไมเราซื้อเยอะจังอ่ะ น้ำได้ไหม
แต่ไม่เชฟดังนะเนี่ย
เค ไม่ใช่ก็คืองั้นเดี๋ยวเรากลับไปรีวิวให้ดูค่ะ อ่ะกลับมาบ้านแล้วนะคะ
กลับมาแล้
ก็ซื้ออาหารคาวมาหกอย่าง
ว
และของหวานสองอย่างนะคะ ทั้งหมดเป็นแปดกล่อง ก็คือว่า
เยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเราจะอุ่นเป็นคู่ๆมากิน เพราะว่ามันเยอะ เดี๋ยวไมโครเวฟบ้านเราจะอุ่นไม่ไหวก็เดี๋ยวจะเอาคู่นี้ก่อนนะคะ
ใช่
ก็คือเจ๊ไฝ กะเพราหมูคุโรบุตะ
โรบูตะ
และข้าวหอมมะลินะคะ ของเจ๊ไฝ เอ๊ะปกปกติเจ๊ไฝทำกะเพราหมูคุโรบุตะที่ร้านปะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ไม่เคยไปกินนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาแย่แล้วค่ะจำไม่ได้ค่ะ
เด็กจิ๋วรู้ไหมถ้าแบบไปกินเมนูนี้ที่ร้านเจ๊ไฝอาจจะต้อง
หลายร้อย
สามสี่ร้อย
หูเวอร์
เฮ้ยเออหลายร้อยเลยแต่เนี้ยอันเนี้ยส่วนมากก็
ประมาณหกสิบเกา
หลักประมาณห้าหก้สิบอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพอมาขายใน 7-Eleven แล้วมันถูกลงอะคะ
เอาเขาจะต้องทำให้ราคามันถูกลงกับอีก
นั่นน่ะสิ
กับอันนี้มักกะโรนีกุ้งผัดไข่ของ
อย่างนึง
Coffee Bean by ดาว
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไปกินที่ร้านเนี่ยน่าจะแบบ สองสามร้อยเออ
สามร้อยแน่นอน
อันนี้คราวที่แล้วถูกมากจำได้ไหมคะ
อ่ะ ใช่อันนี้ก็ประมาณหกสิบเก้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะไปอุ่นค่ะ
อ่ะไปอุ่นค่ะ
มาแววค่ะ อันนี้นะคะเป็น
มักกะโรนีกุ้งผัดไข่
ของ Coffee Bean by ดาว
น่าอีสมาก
แล้วก็อุ่นสองนาที ส่วนอันนี้เป็นข้าวหมูกะเพราคุโรบุตะเจ๊ไฝ
มา บูตะของเจ๊ไฝ
เราขอชิมแบบไม่เผ็ดก่อนนะ อันเนี้ยดูแล้วมันใช่เส้นมักกะโรนีป่ะลูก
ไม่น่าใช่
ใช่แบบนี้มักกะโรนี
ไม่มักกะโรนีมันจะอ้วนกว่านี้แล้วมีรูตรงกลาง นี่มันมีรูตรงกลางไหมพิมพ์
มี
ไม่มีป้ามัน
อ๋อมี
ม
อ๋อไม่
รู
ี
มี เออ มันมีรูตรงกลาง
เล็กๆโอเคขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ มันคือแล้วก็กุ้งเนี่ยมันเป็นกุ้งเด้งนะ จะดูรู้ว่าเป็นกุ้งเด้งแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน
แต่แปลว่าแบรนด์นี้การันตีว่าอร่อยไม่ถึง
คราวที่แล้วไอ้กุ้งเอบิโกะอะไรก็อร่อย
จาก Coffee Bean by ดาวต้องอร่อย
อืม
อืม
ซอสอร่อยซอสอร่อย
อร่อย มันสปาเกตตี้ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา
เหรอ
เอาอีกละ
เอาเทียบกับไออีเบโก
เขาเป็นมักกะโรนีเขาไม่ได้เป็นสปาเกตตี้
เทียบกับเอบิโกะคะ
เออ แล้วแต่หนูว่าซอส pink sauce อันนั้นอร่อยกว่า
อืม
มันคนละแบบมันคนละแบบ
แต่ว่า หนูว่าอันเนี้ยแทบเสียสีของปลาได้เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เราจะบอกว่าเคยกินเด็กๆอ่ะเคยกินสปามักกะโรนีกุ้งที่อร่อยอร่อยป่ะเวลาไปกินตามร้านอะไรอย่างเงี้ยรสชาติแบบที่เด็กชอบกินอ่ะอันนี้เลย
อืม
อันนี้เลยวันนั้นเราอยากกินแล้วเราไปซื้อที่ตลาดไม่ได้อันนี้เลยอ่ะปลาชิม
ก็คือหวานเหรอ
หวานใช่แต่หวานนำเออ
อะไรตามมา
ไม่มีอะไรตามเลย
อร่อยอร่อยตามอร่อยตามก็อร่อยนะ
อร่อยมากอร่อยมากหนูชอบ
อืมอร่อยมากเป็นรสชาติที่เด็กน่าจะชอบเลยล่ะ
อืม
อร่อยนะถือว่าอร่อยเลย
ก็รสแบบว่าเขาเรียกว่าไง
แต่หนูว่ามันรสจัดไปนิดหน่อยอ่ะ
รสชาติเด็กๆอืม
รสจัดเหรอ รสชาติเด็กเออรสชาติเด็กแบบเออเด็กแบบ
กินง่าย
กินง่ายกินง่ายเด็กๆกินได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูว่าอร่อยมาก
หนูว่าอร่อยไหมหนูเป็นเด็กไงหนูไม่ใช่เด็ก
ทุกคนกินก็ต้องชอบแต่รสชาติมันไม่ได้แบบว่าซับซ้อนอะไร
ว่ารสชาติ
ไม่ได้แบบมีเครื่องเทศมีอะไรเงี้ย
เออมันเป็นรสชาติที่ที่แม่บอกนั่นแหละเป็นแบบมักกะโรนีกุ้งที่กินตอนเด็กๆอ่ะ
กี่คะแนนคะ
สิบ
สิบแล้ว
ที่บอกแม่ว่ามันอืมเก้าเก้า
แป้งว่าไม่แปดเลยพอ
อ๋อเป็นเพราะกุ้งอ่ะมันเป็นกุ้งเด้งเราไม่ชอบ
อ๋อเหรอ
นอกนั้นก็โอเคหมดอ่ะต่อไปจะชิมกะเพรา
เก็บกินได้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันจะเผ็ด
กะเพราเฮียหนูจะกินไหมฮะ
แต่หนูกะเพรา
แล้วค่อยมาเก็บอันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนะ แม่เอามาที่จานนิดนึงแล้วกันอุ้ยตายแล้วแม่ทำข้าวตกลงไปขอโทษขอโทษขอโทษขออภัยอย่างสูง
หน้าตาเป็นไงครับหน้าตา
หน้าตาดีอยู่นะเหมือนกะเพราที่ร้านเลย
เดี๋ยวมันมีกระทงกระเทียมขอเขียว
อ๋อมันคือไก่เหรอคะ
หมูคุโรบุตะ
อ้าว
เดี๋ยว อืม มันเผ็ดอ่ะ
เผ็ดมากเผ็ดมาก
มันเผ็ด
เราต้องให้ป้ารีวิวขอช้อนหน่อยค่ะ
อืมร้อนอืมเผ็ดอ่ะ
ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบเท่าไหร่
มันเผ็ดอ่ะ
ให้กี่คะแนน
ไม่ใช่ได้ไหมมันเผ็ดเราเราเราไม่รู้ไงว่ามันพอเผ็ดปุ๊บเราจะไม่รับรู้ถึงความอร่อยมันละ
มาป้าชิมให้
อืม
หรอ
มันเผ็ดมากเลยอ่ะ
นี่ก่อนโห เครื่องเยอะหมายถึงว่าพวกพริกแกงพวกเครื่องเนี่ย
เออเนี่ยมันดูเผ็ดร้อนไงเห็นไหมเพราะว่าเขาใส่พวกเครื่องพริกแกง
อืม
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยทำไมมันเผ็ดขนาดนี้
กระเทียม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
จริงเหรอ อันนี้คืออร่อยมากเหรอเราว่ารสจัดมากอ่ะ
เออมันไม่ไหวแล้ว
อันเนี้ย เรียกว่าอร่อยแบบสิบเต็มเลยเนี่ย
โหไม่จริงอ่ะ
อืมจริงเหรอไม่รู้จะไหว
คือปกติกะเพราตามแบบว่าที่มันเป็นลักษณะของซด
เฮ้ย กล่องสำเร็จรูป
อาหาร แช่แข็งแบบเนี้ย
อืม
มันจะไม่ได้รสชาติแบบว่าครบเครื่องแบบเนี้ยอันนี้รสชาติมันจะครบเครื่อง
มัน เหรอ
อืม
อืมคือเรากินเข้าไปคือมันเผ็ดไงเราก็เลยแบบไม่ไหว
เผ็ดมากมันชาไปหมดเลยไม่รู้จัก
เนี่ยมันมีเครื่องเยอะกระทงกระเทียมอะไรเงี้ยมาเต็มกะเพราอะไรเงี้ยอร่อยมากรสชาติดี
อืม อืมอืมอ่างั้นถือว่าอร่อยคนที่ชอบกิน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
กินเผ็ด เผ็ดมาก
เผ็ด <laughs> คือป้าก็ชอบกินเผ็ดเผ็ดไงกะเพราเผ็ดเผ็ดฉะนั้นวันหลังถ้าบอกว่าอยากกินอะไรเผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อยกะเพราก็สามารถไปสั่งซื้อที่
อืม
7-Eleven อันนี้มาได้เลยใช่ป่ะ อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากอ่าโอเคไม่เสียชื่อเจ๊ไฝ่นะคะ
อืม
อันนี้เก็บไปก่อนได้ไหมใส่เมนูอื่น
ให้กี่คะแนนคะกี่คะแนนคะ
สิบเนาะ
สิบโอเคอ่ะต่อไปจะเป็นเมนูดับเผ็ดด้วยกันเอาข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือ <laughs> ดับเผ็ดตรงไหนแล้วอีกอันหนึ่งจะเป็นข้าวหมูแดงกวางตุ้งฮ่องเต้ของเชฟจีนคนนี้นะคะ
ว้าว
อ่าเดี๋ยวจะไปอุ่นเฮ้ยกลิ่นดีมากค่ะข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือหมูหวาน
แต่กินก็เผ็ดอยู่ดีอ่ะ
เมนูข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือเป็นเมนูที่ป๊าป๊าชอบกินใช่ไหมเมื่อก่อนเราก็ชอบ
แม่ก็ชอบไหมเหรอ อ่ะลองเลย
อ่าลองเลยแต่ว่าคิดว่าน่าจะเผ็ดเพราะปกติเมื่อก่อน
มา อ่า
ไม่น่าเผ็ดหรอก
ชอบ เราเมื่อก่อนชอบเราให้อาม่าทำให้กินอ่ะแล้วเราแบบเราแบบไม่ใส่พริกไง <laughs> อันนี้พริกเพียบเลยอ่ะ
หน้าตาไม่เห็นเผ็ดเลย
โอ้แต่ร้อน
หน้าตาเผ็ดไม่เผ็ดตรงไหนพริกก้อนเบลเลอร์
อืม
เป็นไงฮะ
อร่อย อร่อย
เนาะ
อืม
ลองนะคะ
อืมอร่อยเลยป๊าไม่เผ็ด
เมื่อก่อนจะกินเมนูนี้ตามพวกร้านพวก เอส แอนด์ พีร้านแบบสีฟ้าร้านอะไรพวกเนี้ยร้านแก่ๆนะ
เออใช่ ร้านพวกอาหาร <laughs> ร้านแกงๆไม่ได้กินนานแล้วเมื่อก่อนกินบ่อยที่
แต่หลังๆไม่กินมานานแล้วนะ
เอส แอนด์ พี ป่ะ
อืม
อืม
อ่ะจิ๋วเงียบไปเลย
เหรอแครอทจิ๋วไม่ชอบเหรอ
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
มันเผ็ดแต่ว่าไม่ไม่ไม่เผ็ดเท่ากะเพราเจ๊ไฝ
อืมอืม
อันนี้คือเผ็ดในระดับที่เรากินได้แม่กินได้
อืมรสชาติดีนะ
รสชาติดี
มันเปรี้ยวหวานเค็ม
อืม
แล้วก็
รสชาติดีเลย
คือน้ำพริกลงเรือแบบเนี้ยบางร้านจะกะปิแรงไง อันนี้ไม่
แต่
อันนี้
แรง
อันเนี้ย
ก็แรงนะ
เหรอแม่ว่า
เพราะหนูเป็นคนไม่กินด้วยหรือเปล่ามันเลยแปลก
เออหนูไม่หนูไม่กินแต่ว่าแม่บอกว่าอร่อยเลยเป็นข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือที่อร่อยเลย
ใช่เป็นข้าวพริกลงเรือที่อร่อยแล้ว
ที่อร่อยเลย
เออจิ๋วกลับไปเมนูเดิมอยู่
จิ๋วเป็นเมนูเด็กไง
แต่ป้ายังสู้เจ๊ไฝไม่ได้นะป้าให้เก้า
อืมจริงเหรอเออเก้าเก้า
แม่ให้เท่าไหร่ฮะ
หมูให้สองอ่ะ
ไม่ว่าจะให้ดีควรจะใส่แบบไข่เค็มอะไรมานิดนึง
เออเครื่องน้อยเขาเรียกเครื่องน้อย
อืมต้องมีไข่เค็มนิดนึงอืม
ต้องมีปลาดุกฟูอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
ต่อต่ออันนี้หนูน่าจะกินได้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ข้าวหมูแดง
หมูแดง
อ่ะ
ข้าวหมูแดงหนูชอบ
พิมพ์ชิมเลยอืมเจ๊ฝ่ายอะเมื่อกี้ระหว่างที่ไปอุ่นอย่างเงี้ยป้ากินเกือบหมดแล้วว่าป้าบอกว่าให้แบบอร่อยมากอะ
มา
มันต้องราดราดน้ำมันด้วยพิมพ์เนี่ยมันจะมีน้ำเจิ่งๆมาเห็นไหมน้ำสีน้ำตาลเนี่ย
หมูแดงนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีผักกวางตุ้งด้วยนี่ผักกวางตุ้งเห็นไหม
อืมอร่อย
อร่อยไหม
แต่ไม่ว่ามันเคยกินแบบอร่อยกว่านี้อ่ะที่แม่ซื้อให้
ธรรมดา
หมูแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยแต่หมูนุ่มนะหมูอ่ะหมูไม่แข็งปกติอ่ะบางทีหมูแดงหนาๆมันจะแข็งแข็งแน่นๆใช่ป่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยหมูนุ่มแต่ซอสเราเฉยๆ
อันนี้ให้กี่คะแนนครับเด็กจิ๋ว
ห้า
ให้เหรอ
ผมไม่ชอบ
ครับแม่
หกเจ็ดอ่ะเจ็ด
<laughs> ไม่ต่างกันเลย
มา
เจ็ดแล้วกันคือหมูนิ่มดีแต่เราไม่ชอบซอสมันแค่นั้นเองเพราะว่ามันมีกลิ่นพะโล้เออกลิ่นพะโล้ เราจะไม่ชอบพะโล้กลิ่นพะโล้แบบเนี้ยกลิ่นแบบเนี้ยแรงไปหน่อยใช่ไหม ราดไปเลยก็ได้ปะไม่เป็นไรเราไม่ถือ อืม แต่ว่าข้าวดี
กินได้แต่ไม่ได้แบบเลิศ
ไม่ได้อร่อยว้าวแต่อย่างเงี้ยคืออร่อยหรือกะเพราอันนี้อร่อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือกินได้แบบแต่เราไม่ชอบรสชาติของ
อืม อืม
ถ้าบังคับให้กินก็ยอมกิน
น้ำอันนี้ ไม่ไม่ต้องบังคับก็ได้สมมติว่าเออไม่มีข้าว
ไม่มีอะไรกินก็กินได้
ก็กินได้ไม่ไม่ถึงกับว่าอีอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้เลยนะหนูมันมีอะไรแปลกๆอะที่มันขึ้นมา
อ๋อแปลว่าให้เจ็ดอ่ะ
อืมอืมประมาณนั้นพะแนงสันคอเนื้อใช่ไหมเมื่อกี้บอก
พะแนง สันคอเนื้อออสเตรเลียน่ากินมาก
อ่าของร้านรสนิยมซึ่งอันนี้ป่าต้องเป็นคนชิมเพราะแม่ไม่กินเนื้อน้องพิมกินได้ไหมมันดูเผ็ดลองชิมดูลอง
อืมอ่า
อืมสิบ
แม่ยังกิน ฮะ
สิบ
ฮะสิบทำไมอ่ะยังไม่ได้กินเลย
หน้าตาดี
อ๋อดูหน้าตาก็คิดว่าจะสิบอย่างนี้เลย
ขอช้อนใหม่คันหนึ่งค่ะ
โอ้ยป้าเขือพวง มีเนื้อใช่ป่ะเอ้ยเนื้อมันค่อนข้างแหลกๆเป็นไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันป่ะ
อุ้ย มาจะกินแล้วนะคะ
เป็นไงรสชาติของพะแนงเคยกินพะแนงมาก่อนไหม
เคยกินที่ 7-Eleven เผ็ด
อ่ะป้าเลย
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากอีกแล้วคืออะไรเผ็ดๆในป้าบอกอร่อยมากตลอดเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากรสชาติอ่ะอ่ะบรรยายบรรยาย
ก็เป็นพะแนงที่รสชาติอ่ากลมกล่อมไม่ได้หวานพะแนงบางร้านเนี่ยรสมันจะจัดไปจะหวานโดดหรืออะไรเงี้ย
กลมกล่อม อืม
แต่เนี่ยรสชาติดี
เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะมันเผ็ดเกินอ่ะ
จริงเหรอ
รสชาติดีแม่งชิมน้ำดูดิ
ขอชิม
อ่านะรสชาติดี
อืมอืมรสชาติของพะแนงดีแต่ว่าค่อนข้างเผ็ด
คือแล้วก็พะแนงบางร้านเนี่ยมันจะข้นไปอ่าแต่อันเนี้ยคือ
กำลังดีอ่าผ่านอุ้ยจริงๆมันก็แบบร้านดังมันก็การันตีได้ว่ามันจะอร่อยเนาะ
ดีแปลว่า ปลาให้สิบเลยอ่ะ
ให้สิบอีกแล้ว
จริงๆอร่อยมากอร่อยมากเป็นพะแนงที่อร่อยมาก
เออ
เดี๋ยวจิ๋วหนูไปกลับไปมักโรนีอีกแล้ว
อ่ะ <laughs> นี่เขาจองเอาไปจองไว้หน้าตัวเองเลยนะ
หมดแล้วว่ามันก็
อืม
อะไรผิดอ่ะไอ้ไม่ใช่อะไรผิด <laughs> อะไรเผ็ดอ่ะเขาก็จะกินอันนี้กลบไป
อืม
ปลาให้สูสีเท่ากับเจ๊ไฝเลยอันเนี้ย
จริงเหรอ
อร่อยมากอืม
เออ โอเคอะใครชอบของเผ็ดๆอะไรอย่างนี้นะ
ให้มาทางนี้นะคะ
เออให้มาทางนี้มาซื้ออันนี้ตามถ้าใคร
อ่าเมนูนี้
เมนูเด็กๆก็ตามพิมพ์อ่ะต่อไปแม่จะกิน อันนี้เป็นข้าวแกงเขียวผัดแกงเขียวหวานอ่าอกไก่ใช่ไหม
อืมอันเนี้ยหน้าตาสำหรับปลาไม่ไม่ชอบไม่ชอบ
เอ้ย แม่ว่าอันน่าจะดีเพราะว่าแบบเป็นอกไก่ดู healthy ดี เฮ้ย เฉยๆนะ เฉยๆมันมันมีบางอย่างอย่างสมมติเนี่ยเนี่ยข้าวคลุกน้ำพริกกินแล้วอืมอร่อยอย่างนี้ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันจะหวานอ่ะมันหวานใช่ไหมมันหวาน
อืม
มันสำหรับป้าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อย
อย่างเดียว มันจืดๆไม่ค่อยถูกกับ
ไม่ค่อยถูกปากมันจะ รสมันจะกลางๆรสอ่อนไป
รส เออรสมันอ่อนไป เพราะว่าบางทีข้าวผัดแกงเขียวหวานแบบรสเข้มข้นมันก็อร่อยใช่ไหม
แต่หนูว่ามันก็เข้มข้น
อืม
อืม
เลยนะคะ
อืมมันรสมันอ่อนไปหน่อยน้องพิมพ์แบบข้าวแฉะแม่ว่าข้าวแฉะ ข้าวแฉะแล้วก็
แต่มันแค่เผ็ดมาก
ไม่โดนไม่โดนสำหรับบ้านเราอ่ะ
เออไม่ค่อยโดนแต่ว่านี่เขาใส่เป็นข้าวโพดใช่ไหมถ้าใส่เป็นไอ้ยอดมะพร้าวจะดีกว่านี้ป่ะยอดมะพร้าวอ่ะ
มะเขือ อ๋อ
อืม
สำหรับป้าให้หกคะแนนพอ
อืม
อืม
ให้ ให้หกคะแนนพออืม
ให้สาม
ไม่ชอบกิน
โหดร้ายมากเด็กจิ๋ว
โหดร้ายไปนิดนึง
ไม่เพราะมันเผ็ดไงคะหนูพอเผ็ดอะ
อ่ะ
อ๋อ
หนูหักไปครึ่งหนึ่งเลยอะ
อันดับหนึ่งของเธอ
ปาว่าเนี่ยกะเพราเจ๊ไฝกับพะแนง
เจ๊ไฟเหรอ
พะแนงเนื้อ
สูสีกันแล้วเนี่ยไอเนี่ยลองมาที่สองใช่
อืม อันนี้ที่สองเหรอ อืม
แม่ล่ะ
ของแม่เนี่ยที่หนึ่งก็คือข้าวผัดน้ำพริกลงเรือเลยเพราะว่าแม่ไม่กินเผ็ดขนาดป๊าเลยสองเมนูที่ตัดทิ้งไม่เอามาเข้าแข่งขันใช่ป่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือไอ้เนี่ยอุ้ย <laughs> กล้องปลาตก
<laughs>
อีกอีกเมนูที่ชอบก็คือมักกะโรนีกุ้งเนี่ยอร่อยใช่ไหมของน้องมิมคงเลือกอันนี้แหละที่หนึ่งใช่ไหม
อร่อยมาก ที่หนึ่งอันนี้อันดับที่หนึ่งที่หนึ่งในใจเลยที่เหลือจัดไม่ถูกนะคะเราจะมากินของหวานตบท้ายกันนะคะ
อืม อ่าอันนี้ก็คือตกใจเมื่อกี้ตกก้นละอันนี้ก็เป็นมาการองของเชฟอะไรนะคะ
เชฟโบ
อ่าเชฟ Top Chef อ่ะเชฟบีมเชฟบีม
เชฟบีมหนูจำได้ว่าบอยไม้
อ่าเดี๋ยว เออโอเคก็ลองมันจะเป็นมาการองรสครีมชีส
เป็นมาการองรสครีมชีสอันนี้คือ
และรสช็อกโกแลต
รสครีมชีสน่ากินมากอันนี้รส
อ่าน้องพิมชิมเลย ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อ่ะช็อกโกแลตให้ปากัดก่อนให้ปากินครึ่งหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ทางถนัดของแม่เลยครีมชีสก็ต้องน้องพิมพ์ <laughs> ช็อกโกแลตให้ปาอร่อยไหม อร่อยเหรออร่อยมากเหรอ เฮ้ยตาเหลือกตาเหลือก
อร่อยมาก
จริงเหรอปกติต้องบีบอีกนิดนึง ปกติไม่ค่อยชอบครีมชีสหรอก
อืม
อืม
อร่อยมาก
เอออร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมันไม่ชีสหนักเกินไปแล้วแบบ
มันเป็นชีสแบบมีความคาวๆนิดนึงแบบมัน
อืมแล้วไอตัวมาการองดีมาก
อร่อยมาก
คือกรอบนอกนุ่มในแบบ บางทีอะมาการองทั่วๆไปตามแบบร้านนู้นนี้มันจะแบบ
อืม
มันแน่นๆมันไม่เหมือนมาการองอะแต่อันนี้คือมาการอง
อืมอืมอืม
ใช่สำหรับป้านะก็คือมันเป็นมะกะลองแท้
เออเดี๋ยวของชิมโอ๊ยป้ากินไปครึ่งอันเลยพิมพ์ดู
เพราะว่าบางทีที่เรากินมะกะลองเซเว่นมันเป็นมะกะลองแบบปลอมนะอันนี้มะกะลองแบบจริงๆ
เออ ใช่คือมันจะกรอบนอกนุ่มในแบบ
อร่อยมาก
แต่สำหรับป้าเนี่ยช็อกโกแลตมันยังไม่เข้มข้นเลยมันแม่กินได้มันช็อกโกแลตแบบบาง
อืมแต่ว่ากำลังดีนะ
อืม
คือป๊าเป็นโรคแบบชอบกินช็อกโกแลตแบบเข
มันไม่ได้เป็น้โรคหรอก
ม
อืม
ถึงขั้นเป็นโรคเลยเหรอ อ่ะจิ๋วให้กี่คะแนนคะ
ร้อย
ๆอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยกว่า
เหรอ
เท่าที่เราชิมสองอันนะอันครีมชีสอร่อยกว่าอันช็อกโกแลต
ขอโทษนะป๊า
ปาให้เจ็ดพอ
เฮ้ยกินหมดเลยกำลังจะขออีกนิดเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองกองช็อกโกแลตดูจิ๋ว
อ่ะลองลองไม่ลองเลยเหรอ แต่ว่ามัน
หนูไม่ชอบมากระลองช็อกโกแลตอยู่แล้วไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
จริงๆเรามีความรู้สึกว่ามาการองอะถ้าเป็นรสช็อกโกแลตมันไม่อร่อยมันต้องเป็นไส้แบบเปรี้ยวๆหน่อยนะแล้วมันถึงจะ
มันจะไม่ค่อยอร่อยอืม อืมเนี่ยอันนี้มันมีเปรี้ยวปลายๆนิดนึงด้วย
เออมันจะเปรี้ยวๆหรือแบบไส้พวกเบอร์รี่ไส้อะไรพวกนี้มันจะอร่อย
อืมอืมอืม
อ่ะอันนี้มันเกี่ยวกับเชฟไหมคะที่เราซื้อมา
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้เมนูใหม่
มันเป็น new item อันนี้แถมเหมือนกันแถม
อ่ะแถมแถมแถมอันนี้มันคือ
ช็อกโกแลตลาวา
อะไรอะช็อกโกแลตลาวาเค้กเขาบอกว่าให้เอาไปเข้านี่แกะออกมานะ เป็นอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าให้เอาไปเข้าไมโครเวฟ
เกิดอะไรขึ้นแม่ร้องจากเลย
มันลวกมือคือเนี่ยมันปุ๊ขึ้นมามันระเบิดมาตรงกลางมาก
ดูนะคะทุกคนมันไหลจริงๆนะนี่เห็นไหมข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เลย
นะ เนี่ยมันปุ๊แล้ว
เหมือนเนื้อของ Bake a Wish เลยหรือเปล่าหรือ
เหมือนเนาะ
หรือไม่เขาก็ก๊อปกันอะ
วันนี้ที่เรากินเป็นเมนูแพงๆกันหมดเลยนะ
ใช่
มาการองเนี่ยคือชิ้นละประมาณแบบห้าสิบสี่สิบอะไรเงี้ย
ถ้าร้านใช่ถ้าร้านเบเกอรี่แพงๆมันก็คือสี่สิบ up อ่ะ
แล้วช็อกโกแลตลาวาเนี่ยหลักร้อยขึ้นนะ
ใช่แล้วก็ไอ้พวกอย่างเงี้ยถ้าเป็นร้านของเขาก็คือแพงแต่ว่ามาอยู่ใน
ร้อน
7-Eleven แล้วแบบอร่อย แล้วก็ไม่แพงนี่ถ้าวันหลังไม่มีอะไรกินเราก็ไปซื้ออันนี้กินนะแล้วแบบเราซื้อซ้ำนะแบบว่าอร่อยเลยไอ้ตัวข้าวผัดอ่ะ
อันนี้ซื้อซ้
ซื้อซ้ำใช่แล้ว
คือหลังจากคราวที่แล้วที่เรารีวิวไอเอบิโกะกับอะไรนะ
กับซอส pink sauce
เออจิ๋วก็ซื้อกินอีกหลายวันนะ
ใช่แล้วมีวันหนึ่งแม่ก็ซื้อ pink sauce มากิน
อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
เออก็ซื้อ pink sauce มากินใช่
อันนี้เป็นไงตกลง
เหมือนไหมเหมือน
ำไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ
แต่เหมือนมันดิบอ่ะ
อ๋อแบบนี้แหละ
เออคือช็อกโกแลตลาวามันจะ
มันเป็นเหมือนกินแล้วจะรู้สึกว่ามันดิบ
ใช่
ทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร
ใช่เหรอ
อืมแต่ของเบเกอร์วิชไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นนะ
อืม
แต่ขมไปนิดนึงอ่ะ
อ่าป้าอาจจะชอบถ้าอย่างนั้น
อ่ะมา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  ขอซ่อมหน่อย
ไม่รู้เป็นไร
อร่อย
อ๋อเห็นไหม
เห็นไหม
ถ้าพิมพ์บอกแม่อร่อยอืม
ว่าขมอ่ะแต่ว่าป๊าบอกจะอร่อย
อร่อยเลยนะ
อืม อร่อยมากใช่ไหม
เห็นไหม อร่อยเหรอ
เก้า
เห็นไหม
หืม
เก้าเก้า
ป้าให้ตั้งเก้า
หนูให้หกพอ
อร่อยอร่อย
เพราะว่าป้าเป็น
หนูว่ามันขมไปอ่ะ
เราบอกว่าเป็นโรคอีกแล้วเป็นโรคชอบช็อกโกแลตขมๆก็แล้วแต่ว่าใครชอบกินแบบไหนถูกปากแบบไหนใช่ป่ะก็จริงๆแล้วอร่อยทุกอันมากน้อยแล้วแต่บางคนกิน ข้าวผัดกะเพราเอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่อาจจะชอบก็ได้ใช่ป่ะแล้วแต่เลยอืม
อืม มาวนตับโลกันดีกว่ามะ
อันดับโล
อันดับโลเหรอ
ปลาให้นี่ <laughs> ไม่ให้อะไร
ก็เหมือนกัน
หนูให้เจ๊ไฝ
เพราะว่าหนูไม่ได้
โอ้
มันเผ็ดมาก
กิน
จริงเหรอ
อ๋อมันเผ็ดไม่
อ่ะ
อืม
อย่าไปนับสิอันนั้นเราเราไม่สามารถเรทได้
มันเผ็ด ถ้างั้นอันนี้เพราะมันกะปิอ่ะ
อ๋
อ๋ออันนี้อร่อย
ไม่ชอบ
อ
มากไม่ให้ที่หนึ่งเลย
อ่ะเห็นไหมก็คือแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบเลย
อันนี้อันดับหนึ่ง forever
อันนี้อันดับสองของแม่
แต่อันเนี้ยบอกเลยถ้าเผื่อว่า
เด็กๆกิน
เด็กๆอ่ะโอเคชอบอยู่แล้วแต่ถ้าเผื่อผู้ใหญ่อย่างป้าเนี่ยมันไม่แซ่บมันรสมันอ่อน
อร่อยเลยชอบเลย มันไม่แซ่บมันไม่แซ่บรสมันอ่อนรสมันเป็นรสชาติเด็กน้อย
รสมันเด็ก
นี่
อะไรอย่างงี้
ใช่
มันจับรสจัดแล้วนะ
อ่อน
ไม่แต่ว่ามันอร่อยนะมันคือ
อืมอืม
แบบรสเด็กแบบอร่อยอะลากันไปก่อนเดี๋ยววันหลัง มีอะไรใหม่ๆ หรือว่าน้องๆมี
จะมารีวิวเอ้ยคอมเมนต์ได้นะคะ
อยากให้เอออยากให้ไปรีวิวอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์มาเพราะบางทีแบบเราก็ไม่ค่อยรู้ไงเออถ้าเกิดใครรู้ข้อมูลเด็ดๆมาก็มาบอกกันนะคะ
อืม
อ๋อมีคนถามว่ากระติกที่เด็กจิ๋วใช้อยู่คืออะไรคะ
ใครถามปาถามหรือเปล่า
เออปะ
มันคือ
<laughs> ค่ะเปลือก
กระติกน้ำโปตาโก
ซื้อมาจากสำเพ็งตลกมากแล้วขอซื้อ ตลกมากมันดูเป็นของเด็กน้อย แล้วเธอซื้อมาแล้วก็มากินใหญ่เลย
อืม
บอกว่าว่าเขาเป็น
มันจุน้ำได้เยอะแม่ด่าหนูว่าไม่ค่อยกินน้ำนี่ไงกินแล้วนะคะ
เขาเป็นคนกินน้ำน้อย ประชด
พอใส่อันนี้แล้วกินได้เลยเห็นไหม
ประชดชีวิตไม่ใช่จริงๆเราเผ็ดเลยกินเยอะอ่ะลากันไปก่อน
<laughs>
บ๊ายบาย